สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้ไม่ได้เห็นหน้า ไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้ วันนี้ผมจะ มา ซ่อมพัดลมนะครับ ซ่อมเองที่บ้านนี่แหละ ขั้นแรกเลยก็เปิด ฝาท้ายเข้าก่อน คือเรื่องของเรื่องเมื่อวาน คือผมทำไปรอบนึงแล้ว ผมซื้อไอ้ สวิตช์ปิดเปิด ไอ้สวิตช์ตัวที่ไว้ ปิด เลขหนึ่งเลขสองเลขสามอะไรประมาณเนี้ย คราวนี้ไปเชื่อม เส้นผิดมัน สลับเบอร์ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สาม เบอร์หนึ่งกับเบอร์สามแต่ว่า ผมจะลองดู จะลองดูใหม่อีกครั้ง ถอดน็อต ฝาเปิดแล้วนี่นะครับก็ จะเป็นตัวนี้นี่ ตัวนี้นะครับเนี่ย ผมว่าน่าจะสีเทาสลับกับสีเหลือง ผมดูแล้วน่าจะ สีเทาสลับสีเหลือง เดี๋ยวลองดู นี่มี หัวแรง อักกี ลองดูก่อน โอ้ยทำไมมัน เห็นไหมเห็นเนาะ เพราะว่าอันตัวเก่าตัวนี้ตัวใหม่ตัวเก่าคือ ไอ้สามจุดเนี่ยมันมัน มันมันไม่ได้ มันไม่ได้ตรงรุ่นเป๊ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลย ไม่รู้ว่า อันไหนเป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขสามแต่เลขสองน่าจะตรงกลางอ่ะ จี้อ๋อ มันยังไม่ร้อนดี ออกละ สีเหลือง อันนี้เอาสีเหลืองออก โอเค สีขาวนี้น่าจะเป็นเบอร์สองนะ เพราะว่ามันตรงกลาง แย่เข้าไปที่เดิม สายเทา เย่แท่งสีเหลือง อืม โอเค แล้วก็เชื่อมกับ อืม เรียบร้อยแล้ว อันนี้เราจะต้องทดสอบก่อน ว่ามันถูกต้องไหม เดี๋ยวนะ ขอดูกัน นะ ทดสอบ ทดสอบ สีเทา แล้วก็สีขาวไว้ตรงกลาง สีเหลืองไว้ตรงนี้แล้วสลับกัน นะครับ ก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อย อืม สายดึง โอเคประกอบกับเหมือนเดิม ไขพอแน่น ไขตึงๆมือก็พอละ ชีชโอเค ขอบคุณทุกคนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ชมเข้ามาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับผม คลิปซ่อมพัดลมด้วยตัวเอง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ไม่ว่าจะกี่วิว กี่คนก็แล้วแต่นะครับ ผมก็สุขใจแล้วนะครับ ผมก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ร่ำรวยร่ำรวย คิดสิ่งใดให้ได้สมปรารถนานะครับผม ซื้อรางวัลซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยก็ขอให้ถูก ให้มีดวงมีโชคกันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับผมพบกันคลิปต่อๆไปฝากไว้ด้วยนะครับบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับผม เป็นคลิปมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับ โอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับผม